ทางกอนชนะคะเฝ้าระวังและก็จับตามองสถานการณ์น้ำในพื้นที่พร้อมดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยานะคะออกประกาศเตือนพายุโซนร้อนตาลิมล่าสุดค่ะพายุนี้นะคะกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือมีทิศทางไปทางเกาะไหหลำประเทศจีนนะคะคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งรอยต่อประเทศเวียดนามและก็จีนตอนใต้ในช่วงเย็นของวันที่ สิบแปด กรกฎาคมเมื่อขึ้นฝั่งแล้วก็จะอ่อนกำลังลงนะคะเนื่องจากมีภูเขาสูงบริเวณเวียดนามเนี่ยขวางกั้นอยู่มวลอากาศเย็นอยู่ด้านหน้าพายุนะคะแม้จะอ่อนตัวลงที่สปป.ลาวนะคะแต่ยังทำให้เกิดฝนในพื้นที่ประเทศไทยของเราไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานตอนบนก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันค่ะ
นายสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติในฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้กล่าวถึงสถานการณ์นี้นะคะว่าตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์น้ำในภาพรวมของประเทศไทยณวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งโดยมีฝนตกหนักมากที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสูงสุดที่ผ่านมามีฝนตกหนักที่บริเวณจังหวัดน่านอำนาจเจริญระนองตราด กาญจนบุรี และพระนครศรีอยุธยา ทำให้ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก เพิ่มเติมนะคะ นั่นก็คือตั้งแต่วันที่ สิบแปด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ใน ยี่สิบสาม จังหวัดด้วยกัน คุณผู้ชมฟังให้ดีนะคะ ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ อุบลราชธานี นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ กาญจนบุรี สระบุรี จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ ทั้งนี้นะคะ กอนช.ก็ได้มีการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปฏิบัติตาม สิบสอง มาตรการรับมือกับฤดูฝนในปีนี้อย่างเคร่งครัด โดยกรมชลประทานเองค่ะ ได้มีการเร่งกำจัดวัชพืช และสิ่งกีดขวางทางน้ำที่บริเวณคลองส่งน้ำที่ตำบลวังว่า อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร แล้วก็รวมไปถึงบริเวณห้วยร่องผาที่อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ และที่บริเวณสะพานข้ามลำน้ำโมง ที่หน้าวัดศรีชมภูองค์ตื้อนะคะ ที่อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายด้วย เพื่อเปิดทางน้ำไหล ไม่ให้วัชพืชสะสม แล้วก็กีดขวางทางน้ำ เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำสำหรับเกษตรกร รวมไปถึงการระบายน้ำในช่วงหน้าที่มีน้ำหลากแบบนี้ด้วยค่ะ